มาดูการเปิดตัวในการบริการตรวจและรักษาโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะเพื่อลด เอช ไอ วี ของจังหวัดสงขลาค่ะ โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะและสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาร่วมเปิดตัวบริการตรวจและรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในวันเดียวกันณศูนย์สุขภาพชุมชนเพื่อร่วมยุติการติดเชื้อ เอช ไอ วี ในจังหวัดสงขลาค่ะ โรงพยาบาลหาดใหญ่และสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาคลินิกเทคนิคการแพทย์ฟ้าสีรุ้งหาดใหญ่เปิดตัวและร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อเปิดตัวบริการตรวจและรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ภายในวันเดียวณศูนย์สุขภาพชุมชนซึ่งการเปิดตัวบริการนี้เป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในการให้บริการด้าน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในจังหวัดสงขลาโดยมีนายมหามะพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานมีหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนบริการดังกล่าวเข้าร่วมในพิธีเปิดประกอบด้วยองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาโครงการ อี พิก ประเทศไทย องค์การ Family Health International สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน เอช ไอ วี สำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลาและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะ
โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้สนับสนุนคลินิกเทคนิคการแพทย์ฟ้าสีรุ้งหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการให้บริการตรวจหาหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับและก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยส่งต่อผู้รับบริการที่ตรวจพบการติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่และสถานพยาบาลอื่นๆตามความต้องการของผู้รับบริการความร่วมมือนี้ได้นำไปสู่การจัดบริการเริ่มยาไวรัสในวันเดียวกันกับวันที่ทราบผลการติดเชื้อ เอช ไอ วี ณ ศูนย์สุขภาพชุมชนส่งผลให้กลุ่มประชากรในพื้นที่จังหวัดสงขลาสามารถเข้าถึงบริการสุขภาวะทางเพศได้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นและลดการส่งต่อเชื้อ เอช ไอ วี สู่ผู้อื่นได้ครับ
คือเดิมแล้วเนี่ยของโรงพยาบาลหาดใหญ่เองเนี่ยเขาก็ได้จับมือกับสมาคมฟ้าสีรุ้งอยู่แล้วค่ะในแง่ของการรับยาต้านไวรัสที่รู้ตรวจได้ภายในวันเดียวแล้วก็รับยาภายในวันเดียวแต่วันนี้มันก็จะเป็นประเด็นอีกอันหนึ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะก็คือเป็นการตรวจแล้วก็รักษาโรคการติดเชื้อติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะซึ่งเราก็เน้นในแง่ของโรคหนองในซิฟิลิสอะไรเงี้ยค่ะที่เราสามารถตรวจได้เลยแล้วก็สามารถรักษาได้เลยภายในวันเดียวโดยคนไข้เนี่ยเราก็จะได้ลดความแออัดของในโรงพยาบาลของเราด้วยค่ะโดยเฉพาะโรงพยาบาลหาดใหญ่เองซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์คนไข้ก็เยอะเราก็จะลดความแออัดโดยให้สมาคมฟ้าสีรุ้งเนี่ยเป็น เอ่อเป็นสมาคมหนึ่งค่ะที่สามารถรักษาตรวจโรคแล้วก็รักษาในแง่ของทั้ง เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นการลงนามร่วมกันระหว่างสมาคมฟ้าสีรุ้งแล้วก็โรงพยาบาลหาดใหญ่ของเราค่ะซึ่งเราก็จะเน้นในทางก่อนหน้านี้เราก็จะเน้นในแค่ในโรงพยาบาลเองค่ะตอนนี้เราก็จะกลับปรับเข้าไปสู่เชิงรุกค่ะคือลุกเข้าไปในชุมชนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงโรคติดเชื้อทางทางเพศสัมพันธ์แล้วก็โรคติดเชื้อ เอช ไอ วี ค่ะจะได้ป้องกันแล้วก็รักษาได้เร็วค่ะ
อย่างไรก็ตามครับยังพบความท้าทายในการบริการด้าน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องโดยสาเหตุหลักมาจากข้อจำกัดของเวลาในการให้บริการและสถานที่ให้บริการหน่วยงานภาครัฐชุมชนครับจึงร่วมกันพัฒนาแนวทางการให้บริการรักษา เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แบบครบวงจรโดยมุ่งเน้นการผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางภายใต้แนวคิด Community Led Someday เอส ที Test and Treat Service เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงการรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานอย่างเป็นมิตรและรวดเร็วจากเจ้าหน้าที่ศูนย์สุขภาพชุมชนที่ผ่านการพัฒนาศักยภาพและการรับรองการเป็นอาสาสมัครองค์กรภาคประชาสังคมจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนับเป็นบทบาทสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ขับเคลื่อนเป้าหมายในการยุติปัญหาโรคเอดส์ในจังหวัดสงขลาภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ
งานวันนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและก็ภาคประชาสังคมแบบเราเนี้ยค่ะคือเราเป็นภาคประชาสังคมที่ชื่อว่าสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยค่ะทำงานร่วมกับทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะโดยมีทางสปสชค่ะสครแล้วก็สสจร่วมด้วยค่ะเป็นการร่วมมือกันที่จะยุติปัญหาเอดส์ในประเทศไทยหรือจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะซึ่งวัตถุประสงค์ในงานนี้จัดขึ้นมาเพื่อที่จะเราที่จะมีความร่วมมือกันนะคะสร้างความร่วมมืออย่างแน่นแฟ้นนะคะอีกทั้งค่ะเรามีการเปิดบริการนะคะบริการใหม่ในประเทศไทยซึ่งเป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยค่ะชื่อโครงการชื่อโครงการว่า Community Led Same Day เอส ที ไอ Test and Treat Service ในการคาดหวังของเราค่ะก็คือให้ประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการที่จะตรวจรักษาทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือไม่โรค เอช ไอ วี และเอดส์ค่ะแล้วก็คาดหวังไปถึงขั้นแบบให้ดูเป็นการเป็น status neutral approach ค่ะไม่ว่าจะเป็นผลสถานะผลเลือดเป็นบวกหรือผลสถานะผลเลือดเป็นลบให้ดูถึงความเท่าเทียมค่ะไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบเราก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้อันนี้คือความคาดหวังสูงสุดที่เราอยากจะทำในอนาคตนั่นเองค่ะ
ทีนี้ไปดูการพัฒนาการดูแลสุขภาพให้กับผู้สูงอายุนะครับอบจ.สงขลาจากกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพด้านผู้สูงอายุมหาวิทยาลัยแห่งความสุขเพื่อพัฒนาเพิ่มทักษะและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุครับ ที่ห้องประชุมศูนย์บริบาลผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นางสาวปรินดาปาราเร่ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับได้พบปะผู้เข้าร่วมโครงการอบรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน กิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพด้านผู้สูงอายุ มหาวิทยาลัยแห่งความสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
เพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะการพัฒนาตนเองพัฒนาทักษะและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุทั้งในรูปแบบของการรวมกลุ่มหรือการเรียนรู้ออนไลน์การเสริมสร้างสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจสามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมในสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุในจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน หกสิบ คนกิจกรรมประกอบด้วยการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันสำหรับผู้สูงวัยค่ะ